ขบวนรถของหน่วยกาชาดระหว่างประเทศนำตัวประกันชุดแรกออกจากกาซาซิตี้มุ่งหน้าไปยังสถานที่ส่งมอบตัวประกันให้หน่วยรบพิเศษอิสราเอล ส่วนชาวเมืองเรอิมทางตอนใต้ของอิสราเอลก็โบกธงชาติริมฝั่งถนนเมื่อขบวนรถโดยสารของตัวประกันแล่นผ่านไปยังฐานทัพเรอิมนะครับขบวนรถตำรวจได้คุ้มกันขบวนรถตัวประกันอย่างแน่นหนาท่ามกลางความยินดีของครอบครัวสะท้อนให้เห็นผ่านการวิดีโอคอลคุยกันครับ
חיים שלי. גדול מתן, אתה חוזר הביתה, כולכם חוזרים הביתה, אני אוהבת אותך. חיים שלי, תודה לאל, נגמרה המלחמה, נגמרה המלחמה, אין מלחמה. אתה בא הביתה, חיים של אמא, אתה בא הביתה, אין מלחמה, אין מלחמה, נגמר. חיים שלי, אני אוהבת אותך, אני מחכה לך. חיים שלי.
การปล่อยตัวประกันออกจากกาซามีตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ 20 คนนะครับแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรก 7 คนและกลุ่มที่ 2 13 คน ด้านกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าตัวประกันที่มีชีวิตอยู่ทั้งหมดเดินทางถึงอิสราเอลแล้วในขณะที่ร่างตัวประกันที่เสียชีวิต 4 ร่างจากทั้งหมด 28 ร่างถูกส่งตัวกลับมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ การส่งตัวประกันกลับอิสราเอลไม่มีการตั้งเวทีแถลงข่าวต่อหน้าสื่อเหมือนครั้งก่อนๆเนื่องจากอิสราเอลไม่ต้องการให้ฮามาสชี้แจงต่อเวทีนานาชาติด้านกองพลอัลคาซามปีกการทหารของฮามาสยืนยันการปล่อยตัวและแสดงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามข้อตกลงระยะที่ 1 สำหรับข้อตกลงหยุดยิงระยะนี้กำหนดให้อิสราเอลถอนทหารจากเส้นสีน้ำเงินไปยังเส้นสีเหลืองนะครับคุณผู้ชม ขณะที่อิสราเอลก็ทยอยปล่อยตัวผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์ 250 คนที่ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำของอิสราเอลเช่นกันส่วนผู้ถูกคุมขังอีกกว่า 1,700 คน ก็ได้รับอิสรภาพด้วยท่ามกลางการเตรียมความพร้อมต้อนรับเหล่าผู้ต้องขังในกาซา
شعور إيش بده يكون شعور كثير مبسوطة مبسوطة، بس إني أشوفه وأحضنه ويكون إنه هو بخير. الحمد لله على من ربنا، الحمد لله رب العالمين. الله يفك أسرهم جميعا يا رب، واللي ضايلين كمان ربنا يفك أسرهم يا رب.
และการแสดงความยินดีต่อการปล่อยตัวประกันชุดสุดท้ายในกาซาสะท้อนให้เห็นผ่านการรวมตัวของมวลชนที่จัตุรัสตัวประกันในกรุงเทลอาวีฟครับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมโบกธงชาติอิสราเอลและเปล่งเสียงขอบคุณผู้นำสหรัฐซึ่งมีกำหนดขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในรัฐสภาอิสราเอลที่นครเยรูซาเล็มนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางมาถึงสนามบินเบนกูเรียนท่ามกลางการต้อนรับจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูภริยาและเจ้าหน้าที่ระดับสูง ส่วนบรรยากาศในสภาสมาชิกบางส่วนสวมหมวกสีแดงพร้อมข้อความ Trump the Peace President หรือทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสันติภาพครับ เมื่อผู้นำสหรัฐเดินทางมาถึงห้องประชุมสภาสมาชิกทุกคนลุกขึ้นยืนปรบมือชื่นชมผู้นำสหรัฐและผู้เกี่ยวข้องกับการเจรจาทุกคนนะครับ ผู้นำอิสราเอลกล่าวขอบคุณการสนับสนุนของผู้นำสหรัฐ ในการปรับความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับโลกอาหรับด้วย
Mr. President, you are committed to this peace. I am committed to this peace. And together, Mr. President, we will achieve this peace. Donald Trump is the greatest friend that the state of Israel has ever had in the White House.
ขณะที่ผู้นำสหรัฐก็ถูกขัดจังหวะจากสมาชิกสภาอิสราเอล2คนระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับความสำเร็จของข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกครับ นี่เป็นนาทีที่สสฝ่ายซ้ายของอิสราเอลชูป้ายประท้วงผู้นำสหรัฐ ที่สนับสนุนอิสราเอลในสงครามกาซาและเรียกร้องให้รับรองรัฐปาเลสไตน์จนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องนำตัวออกจากห้องนะครับสำหรับสุนทรพจน์ของผู้นำสหรัฐชี้ว่าการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้ถือเป็นรุ่งอรุณแห่งประวัติศาสตร์ในภูมิภาคตะวันออกกลาง
It's the start of a grand concord and lasting harmony for Israel and all the nations of what will soon be a truly magnificent region. I believe that so strongly. This is the historic dawn of a new Middle East.